ไม่ก็แค่แค่แค่ชื่อโจไงคุณก็ชื่อโจก็ดีแล้วก็ชื่อโจ ชื่อโจอะไรอะโจเฉยๆเหรอ
โจนาธานอะ
พี่ไอติมเอาใครมาไม่รู้พี่น่าจะคนไข้แถวนี้แหละ เอามาจากโรงพยาบาลดูทรงไร
ชื่อโจครับ นาธาน
โอเคไปละ
เที่ยวผัด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงอย่างนี้แน่นอน
ครับมามี
แพ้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 
ครับมามี
มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ยเรียกมัมมี่ แล้วแม่ ลูกเจ้าแมวแล้วเองใครเนี่ยหมายหมายถึงว่าลูกใครอะ
ลูกเจ้าแมวแต่แม่ไม่ใช่คนนี้
ใครวะเนี่ย
น่าจะมีคนที่คุณรู้จักอยู่นะในเนี้ย
มีแต่ผมรู้จักเขาไม่ค่อยมีคนรู้จักผมหรอก
มี น้องเป็นนักร้องที่นู่นอะ
ใครอะชื่อ
เลิฟมั้ง
น้ำของเราใครยังไม่เต็มค่ะ
รถ
ครีมรถครีม
ครับรถไลท์ครับ
นี่ไงเนี่ย
รถใครก่อนดี
รถไลท์ก่อนดี
นี่เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย
อะไรอ่ะ
ไลท์ไปทำอะไรมาเนี่ยเขามาเนี่ยดูดิ
ฮะ
ไปทำอะไรมา
ทำอะไรอ่ะ ใครอ่ะพี่
ใครอะครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าสอง
ใครอ่ะ
ใครอะ
ใครอ่ะคุณเป็นใครอ่ะ
คุณอะใครอะ
เราเราใครอ่ะเราเราเราไลท์เราไลท์คุณใครอ่ะ
ลุก
มาเก็บหน่อยนะ
ฮะ ไม่ไม่มี เราไม่รู้จักคนชื่อลูก พี่ใครเนี่ยพี่พี่เอาใครมาเนี่ยพี่ คุณใครอ่ะคุณเป็นคุณใครอ่ะ
ใครอะ
หนึ่งสี่เก้า
คุณใครอ่ะ
ใช่ค่ะใช่
คุณ
คุณไปทำอะไรไว้หรือเปล่า
ทำไรอ่ะเราทำไรเราไม่ได้ทำไรเลย
ไว้หรือเปล่า
ทำอะไรอ่ะ
ก็ไปหนีใครไว้หรือเปล่า
ฮะ หนีใคร
มาหรือเปล่าหรือไปปล้นใครมาเปล่า
ปล้นไข่ไม่เคยปล้นไข่ไม่มีอาวุธคุณมีแต่ไฟจ่ายคุณอยากลองไหมล่ะ นี่อะไร โหดโหดอะไรไม่แค่ถามว่าอยากลองไฟฉายไหมเฉย
เออเอาดิ
จำไม่ได้แล้วก็จำกันไม่ได้
จำกันไม่ได้อะไรอ่ะ
ได้ปะเนี่ย
ใครอ่ะคุณแล้วคุณจะดัดเสียงเพื่ออะไรอ่ะ เสียงเป็นแบบนี้เหรอ คุณคุณ คุณเป็นใครเนี่ย ชื่ออะไรคุณชื่ออะไร ไม่คุณไม่ได้ชื่อรู้คุณอย่าตลกนะเออเพื่อนเล่นคุณเหรอ ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
ว่าไงครับพี่
รุ่นใหญ่รุ่นโตอ่ะ
ว่าไงป้า อ้าว
เฮ้ยคุณใครเนี่ยคุณ อ่ะผมนั่งให้ก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะ เร็วเร็วคุณคุณใครเนี่ยพี่พี่เอาใครมาเนี่ยพี่
ฝากฝากดูแลแป๊บนึงเดี๋ยวมา เนี่ย
ใครดูแลใคร
เนี่ยเราอะดูแลคนนี้นิดนึงเนี่ยเดี๋ยวก็รู้แป๊บนึงเดี๋ยวมาทำธุระแป๊บ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไร ชื่อไลท์ L I K E อ่ะไลท์อ่ะรู้นะ ไม่ไม่ใช่
โย เครื่องตัดเหล็ก
ไม่ใช่คุณไม่ใช่ชื่อชื่อฮะ คุณไม่ได้ชื่อลูกขอดูบัตรประชาชนหน่อย
มีเขากระเป๋าอะไร
พี่โจ
เพื่อนเล่นเหรอ
ครับแม่น้องคาร่า โอ้
จีเหล็กเป็นไหมจีเหล็กเป็นไหม
เป็นไม่มีอุปกรณ์
นี่ไงมานี่
ตัดเหล็กให้พี่อีกบ้างไหม
กระเป๋า
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งเดียวดายเข้าใจปะ
เหล็กให้ท่านด้วย
ใช่
ขอบคุณค่ะ
จีเหล็กจีควายให้ลูกท่านเล่นน่ะ
ตลกละไอ้โจน่าชอบ
อ่า ได้ ได้ใครอ่ะคุณเป็นใครอ่ะ ทำไมคุณปากดี
พี่คะใส่รถพี่ได้ไหม
เอ้าเมื่อกี้บอกชื่อลูกเอาเป็นคนโกหกนะ
ทำไมโกหกแล้วนี่ไง
ชื่อโจ
ใช่ โจทำไมอ่ะ
ไม่ก็แค่แค่แค่ชื่อโจไงคุณก็ชื่อโจก็ดีแล้วก็ชื่อโจ ชื่อโจอะไรอ่ะโจเฉยๆเหรอ
โจนาธานอ่ะ ชื่อผมเต็มๆ คนเลียวผัด
เลิกหยุดหยุด คือคุณมาคุณมายืนเฉยๆว่างั้น
ใช่
ไม่ทำอะไรเลยว่างั้น เอาบัตรประชาชนมา บัตรประชาชน
ไรเก็บหน่อยครับพี่เพื่อนยืนรอห้าคนแล้วพี่
เก็บของนะครับพี่ไอพี่
พาใครมาวะ
พี่เรียกอะไรครับ
ห้าหนึ่งหนึ่งค่ะพี่
ตัวเดียวครับพี่
แป๊บหนึ่งค่ะพี่
โอเคครับ
เลยค่ะพี่ เขาพา คนไข้ที่ไหนมาวะพี่ เอาแล้วพี่แสบดีไปเลย คุณเอาบัตรประชาชนมาคุณ
ไม่พก อยู่ที่บ้าน
เร็ว เร็วบัตรประชาชน
อยู่ที่บ้าน
คุณเราไม่ตลกคุณ เร็ว
เร็ว
เลขอะไรนะ
ห้าหนึ่งหนึ่งเพื่อนเลิฟ ขอจุ๊บทีนึงได้ไหมขอจุ๊บจุ๊บ เออกูชอบ
มึงหวั่นไหวอะดิ
คุณขอแบบเมื่อกี้ทีหนึ่งดิคุณ
อ๋อโจเหรอ
ไอ้แค่สงสารสงสารจริง
โอ้ยพี่ขอโทษขอโทษ
ไปเปิดแล้วอะไรเปิดเจยู
แอม
เอาอะไรนะ
ห้าหนึ่งหนึ่งพี่
ใครมาด้วยหรอ
พี่ไอติมเอาใครมาไม่รู้พี่ น่าจะคนไข้แถวนี้แหละ
ใคร
มาจากโรงพยาบาลดูทรงไร
ชื่อโจครับ นาธาน
โอเคกูไปละ
เดียวผัด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงอย่างนี้แน่นอน ฟันธงและประกัน
โอ้จำได้ดี
เจอเหรอ
ใช่ปะ
เจอเหรอ
จำได้ดีปะจำได้ดีเลยเหรอแบบว่ารู้แน่นอนนะ
ไม่รู้เจอแล้วเจอเหรอแล้วชื่ออะไรนะ
โจ
ใครอ่ะ
ทาน
ขอบัตรประชาชนด้วยครับไม่งั้นผมแจ้งตำรวจนะ คุณเป็นต่างด้าวอ่ะ
ใช่โจนี่โจนาธานอะ
โอเค
นามสกุลอะ
ถ้าเฟลก็ได้เลียวผัดก็ได้
โอเคเราชื่อ
ร้อยร้อยร้อย
ไม่น่าต่อยจัดอ่ะไม่น่าต่อยจัดอ่ะ
ไว้เจอกัน
ไอ้ฉันโมโหอ่ะ
ได้ครับไว้เจอกัน
โอเคไว้เจอกัน
ไว้เจอกัน
ไว้เจอกันอะไรจะไปไหน
ไม่ใช่บอกคนนู้น
อ๋อ
โจไม่ไปไหนหรอกโจอยู่ด้วย
หนุ่มไม่รู้จัก ไม่ใช่ไม่รู้จักคนชื่อโจรู้จักปะ
ไม่รู้อะไรนี่
ยินดีที่รู้จักคุณโจนาธาน
ครับเลียวผัด
ต้องเต็มยศด้วยเหรอ
หรือจะ
สวัสดีครับ
ก็ได้
คุณโจนาธานเลียวพาส
โอเค
อาจจะยัง
คุณกุนวินเทอร์ก็ได้ครับได้หมด
คุณเลิกบ้าว่ะ เร็ว
ไม่ได้บ้าเลย
เอาไป เอาอาวุธคู่กายไปแล้วทำงานซะ กระเป๋าอะไร
เออ
อย่างเงียบกระเป๋า
ไปเร็วทำงานเร็ว
คุณบัตรประชาชนเร็ว ก่อนที่เราจะแจ้งความว่าคุณเป็นต่างด้าว
ไม่บอกครับ
เร็ว
จีเลยครับจีเลยไปทำงานดิ
ๆคุณทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
อ้าวรู้จักคนชื่อโจด้วยเหรอรู้จักผมเหรอ
ไม่รู้จัก ผมไม่รู้จัก เราถามว่าคุณทำไปเพื่ออะไร
แล้วก็ชื่อผมอะ
ชื่อคุณ
ใช่ อ่ะอ่ะบอกก็ได้
อ่ะมา
หนึ่งแสนบาทบูบี้โดนแน่
เอาเร็วทำงานเร็ว
ไม่คุณบอกมาก่อน อ้าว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  ไม่พี่ติมฝากพี่หนูไม่ได้ทำไร พี่ติมฝากเด็กกระแบะอะพี่เข้าใจปะ เอาเอาเอาที่จีมาปะ
พี่โจนาธานคือพี่ชายผม
อ๋อพี่ชายคุณ
เออ
เขามีน้องด้วยเหรอ
อ้าวแล้วรู้จักเหรอ
ถามเฉยๆว่าเขามีน้องด้วยเหรอเราไม่รู้ไงเราไม่รู้จัก เอาสรุปคุณโกหกแล้วนี่
โกหกอะ
คุณคือใครวะไอ้เชี่ยอยาก บัตรประชาชนด้วยครับทันโทษเลย
ผมชื่อบางแซม
คนนี้ยิ่งไม่ใช่เลยคนนี้ ยิ่งไม่ใช่เลย ไม่มีทางที่จะเป็นคนนี้แน่นอนอะรับประกันเลย
ได้ครับเก็บเหล็กครับพี่
ได้ครับพี่ คุณคุณเลิกทำตัวเป็นเด็กกระแบแล้วช่วยจีเหล็กได้ปะขอร้องเลย
เลขอะไร
เป็นน้องพี่ติมเหรอ เลขห้าหนึ่งหนึ่งครับ
ครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับอุ้ยอุ้ยเชื่อหนูดูดูเต็มแล้ว
อ้าวเต็มแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว เอาแล้วไม่ทำอันนี้ไม่ได้นี่
รถพี่รถพี่
พูดชื่อหน่อยไปพี่ก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อสักชื่ออะ บัตรประชาชนมาดิเร็วๆไม่ใช่
ผมชื่อบนเรือง
พี่บุญเรืองไม่รู้จักเรา
ผมก็ไม่ได้รู้จักคุณ อยากให้ชื่อไหนกัน ไม่ดี
ขอดูบัตรประชาชนแล้วเราจบเลยเราจบเลยเราจบทุกอย่างเลยใช่ละดิ
อ่า
ได้ คนเรามันจะหลอกกันอยู่แล้วเว้ยเข้าใจ ก็คือ มันใส่หน้ากากเข้าหากันไง
อย่าคิดว่าเป็นโจหมดดิ
จะตีจนตายอ่ะ จะตีจนตายอ่ะ
ไอ้โจพี่ขอโทษ
ใครอ่ะคุณเอาคุณเอาบัตรประชาชนมาดี
อ่ะบอกละ
อ่ะมามามา
ตอน
ไม่ไม่มีคนไม่มีสาระคือแบบ
ไอเดียวไม่ค่อยเจอเลย
อะไรนะคะพี่
เลิฟนี่คนไหนวะทำไมผมไม่คุ้นเพราะผมเคยเจอแต่จำไม่ได้วะ
เดินตามถอยตาม แล้วพี่ไอติมไปไหนอ่ะ
อ๋อเออแล้วพี่เปาเออมาอยู่ที่นี่วะ
คุณ คุณ คุณวิ่งตาม คุณวิ่งตามเหมือนคุณวิ่งตามแม่เลยอะ
พูดชื่อไหนไปก็ไม่เชื่อ
ว่าไงเด็ก ก็คุณมันขี้โกหกไงเราเข้าใจไหม
อย่าคิดว่าเหมือนผู้ชายที่คุณเจอทุกคนดิ
คุณ คุณเลิกคุณเลิกอันนี้ได้ปะคุณเลิกเปรียบเทียบ ไปไหน ไปไหน วิ่งเหรอวิ่งวิ่งเหรอวิ่งเหรอหนีหนี หนีได้
มามิ
คุณ ผมเพิ่งอายุสิบหกคุณใจเย็นนะ
เลยคันนู้น
แต่งตัวอะไรของคุณหนาอยู่ฤดูหนาวเหรอ
ถ้าชูนิ้วมันชูนะท่าไหนอะ
แล้วทำไมคุณไม่จีเนี่ยคุณก็ช่วยจีดี
ให้กำลังใจก็พอแล้ว
ถามถามเรายังว่าเราอยากได้กำลังใจหรืออยากได้กำลังแรงอะ
เป็นไรเข้าใจอยากให้ผมเหนื่อย
คุณ ใคร ใครพูดตอนไหนวะ คุณเอาดีๆคุณเร็วบัตรประชาชนมาเร็ว
ไม่ได้พก
เขาพกกันทุกคน ก็ถ้ามันจะไม่จริงใจใส่กันน่ะ นะเว้ย
อย่าคิดว่าเหมือนทุกคนที่คุณเจอ
อีกแล้ว
ไอ้ไร
คำนี้อีกแล้วคำนี้อีกแล้ว
ไอ้ไร
อ้าวเพื่อนรัก
ยัดหน่อยครับเธอ
อยากเชื่อเลยครับเธอรถพี่อย่างเปาครับเธอรถกูเต็มครับ
เป่าไม่อยู่อะดิ
นั่นไงเอา เอาเขาหายไปไหนแล้วอ่ะ
ห้องน้ำ
อ๋อ
อ่ะมือได้ครับ
มันลงได้ จริงเหรอจริงเหรอมันจริงเหรอ
อ่ะไม่ได้
คุณลุง
อ่ะโกหก อ่ะผมบอกละ
อ่ะมา
มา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  อันนี้รุ่นแค่สองคนนะ
โอเคแล้วมันเถอะคุณเอาดีๆนะไม่งั้น
เฉินข้าวหมา
ไม่งั้นเราปล่อย
พูดอะไรไปก็ไม่เชื่อ
มันไม่เชื่อเพราะคุณมันไม่น่าไว้ใจเว้ย จริง
มามี่ โอ้
คุณไม่ใช่อ่ะคุณไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ คุณใครอ่ะคุณเป็นใครอ่ะ คุณเป็นใครอ่ะ เด็กกับแบ๊ คุณเป็นใครอ่ะ คุณอย่าบ้าขอร้องเลย
ยังไม่ได้ปั่นคนแบบนี้อย่างนานอ่ะ
มามี่
ไม่ใช่ไหม ไปหาพี่ไอติมเลยไหมไปหาพี่สาวคุณเลยไหม
นี่
ไม่อยากได้ลูกค่ะ
เป็นไงบ้าง
พี่ใครอะพี่เอาใครพี่เอาเด็กกับแบที่ไหนมาเนี่ย
เอ้าเด็กกับแบงไง
เด็กกับแบที่ไหนเนี่ยพี่พี่ไปเก็บมาจากไหนเนี่ย
เขาบอกว่าเขาอยากฟังเราร้องเพลงอ่ะ
มามี
พี่เขาเรียกหนูมามีหนูเพิ่งอายุสิบหก
เราลองเราลองร้องเพลงให้เขาฟังสิ
เอางี้คุณรอได้ไหมเราทำงานก่อนโอเคปะ
แล้วจะร้องเพลงให้ฟังใช่ไหม
เออทำงานก่อน ขอทำงานก่อนเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังโอเคปะ ห้ามดื้ออยู่ตรงนี้โอเคปะ
มามาคันพี่คันพี่สีส้ม
ไม่ฝั่งนี้นานนะ
เลขเดิมอ่ะเจ็ดสองสี่ มา เจ็ดสองสี่ มา
เทพสงคราม
ทรงอะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
มาหวานค่ะ
เกี่ยวขัดมาด้วยอะไรคะเนี่ยใส่ไปได้ไงยาวขนาดเนี้ย
ทรงจุกค่ะ
ใครอ่ะ
มา ลองถามเขาสิลองถามเขา
เขาไม่ตอบเขาบอกว่าเขาชื่อโจนาธานลีโอพาร์ดอ่ะ
อืม
โจหนัง
เออคือโจนาธานหรือเปล่า
โจนาธานลีโอพาร์
หนูกิฟไม่ได้
ห้าสิบสี่
พี่เป็นเด็กเหรอ
เจ็ดสองสี่ห้าสิบสี่
ได้ฮะนี่มา
โอ้ดี
ไม่มีลูกเว้ย
โดนกันซีนหมดแล้ว
อ่ะเจ็ดสองสี่ ห้าสิบสี่ ถามเอง
คุณเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้ให้ตังค์คุณบอกแล้วได้ปะคุณชื่ออะไรอะ
เอ้า
ต้องไปถามสิ ไม่รู้เจอมาเก็บมาจากข้างถนน
จริงพี่ไปเก็บใครมา
สรุปสรุปสรุปคือเขาเขาคือใครอ่ะ
เก็บมา
พี่ติมเก็บรถหน่อยครับ
ได้ครับได้ครับ พี่ไปเก็บมาลองคุยดูดิ
แต่เราเราดูดูทรงน่าจะบอกคนอื่นได้แต่บอกผมไม่ได้ดูทรงละ ขำอะไร ขำอะไรแค่นั้นแหละ
ถอดรองเท้าหน่อย
น่ารักเหรอ
ใช่
อุ้ยขอโทษครับ
จากที่คุย
ช่างทำอะไรเพื่อน
มาเขาพูดรู้เรื่องปะวะไร
หนูอะ
อะไรนะพี่
จากที่คุยมาเขาพูดรู้เรื่องปะ
ไม่รู้เรื่องพี่
ตอนนั้น
เฮ้ยพี่ขอข้าวหน่อยพี่มีข้าวปะ
ไม่มีเลย
ขอโทษครับขอโทษครับ
ช่างมีข้าวไหมครับเขาซื้อต่อหน่อยได้ไหม
ผมไม่ได้พกอ่ะ
กำลังจะตายผมกำลังจะตาย
นี่นี่มานี่
สองห้าหนึ่งสองห้า
ห้าหนึ่งหนึ่งเขา
สองห้า
ห้าหนึ่งหนึ่งครับ
สองห้าสอง
ไม่ไม่เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะตั้งเจ้านะ
ห้าหนึ่งหนึ่งครับแล้วทำไมพี่ให้เขาให้เด็กกับแบ๊อะ
เก็บเขามาไงสงสารเขา
ตั้งมามีผมน่ารักปะ
คิดมาใหม่ไปไหนแล้วอ่ะ
ผม
อ่ะคิดมา
ไม่มีลูกเว้ย
ห้าสิบก่อน
ตั้งคิดว่ามามีผม
เจ็ดสองสี่ห้าสิบก่อน
แต่ช่างให้เงินประชาชนได้เปล่าอ่ะ
อืม
ช่างให้เงินประชาชนได้เปล่า
เห็นแล้วเห็นด้วยนะ
มามีอยู่แล้ว
มันมีอะไรอ่ะบ้าเหรอขอร้องอ่ะไม่มีลูกมันใครอ่ะ
คือมึงเอากุมารมาเลี้ยงเหรอหรือยังไง
ใช่ดูเขาดิ
แม่งอยู่เหมือนกุมารเลย
ขำขำข
ดูได้ดิ
ำมึงถ่ายลงดิมึงถ่ายลงดิ
เพ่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 
ครับมามี
โอ๊ยเพ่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 
ครับมามี
มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยเรียกหมัมมี่
เออ เก็บรถนะคะ
ใครเนี่ยมึงเอากูมาที่ไหนวิทยาศาสตร์มึงนะไม่ให้น้ำแดงมันเห็นไหมเอาน้ำแดงไหมสือสือเอาน้ำแดงไหม
มามี
ใครแม่มันอะไรเนี่ย
แล้วแบบสองนิ้วหัวโยก
โคตรเบื่อ
โทษนะ ฟันเหมือนปูไทยไอ้
งานไม่ทำลำอย่างเดียวของจริง
มามิ
อะไร ช่างเขาเรียกช่างว่ามัมมี่อ่ะ
ใช่มามิ
ใคร ใคร มึงใครเนี่ย มึงเอาเด็กที่ไหนมาเนี่ยเนี่ย
มาเลย แฟนไอ้เจ้าแมวเมื่อกี้นะ
โอเค
แล้วดูท่าวิ่งดิ
มามิ
ไอแม่มึงเนี่ย ใครเนี่ย เอ็งใครเนี่ย
อ๋อเป็น
ฮะ ลูกเจ้าแมว แล้วแม่มึงเป็นใคร
อ้าว
อย่านะเกมนะ เกมนะ
มามิ
เกมนะ
เอาเอาแม่มึงใคร เอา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 
หมดแล้วหมดแล้ว
สวัสดีครับเธอ
ไอริส
อ้าวมามิ
ไอริชา
ไม่ใช่แบบนี้ ไม่มีลูก
มึงใครเนี่ย
ไม่ได้เก็บใครมาเลี้ยงทางนั้นน่ะ
มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
อ๋อว่าไงมา
ใคร
ลูกเจ้าแมว
ฮะ แล้วแม่ลูกเจ้าแมวแล้วเองใครเนี่ยหมายหมายถึงว่าลูกใครอะ
ลูกเจ้าแมวแต่แม่ไม่ใช่คนนี้
ใครวะเนี่ย ไปเต็ม
เสียงนั้นขาด
ร้านเหรอ
น่าจะ
เขาบอกเขาเป็นลูกเจ้าแมวอ่ะ
เสียงไม่ได้พูดใกล้ไหม
ลูกเจ้าแมว
เออแต่ว่าแม่ไม่ใช่คนนี้
โทษนะ ขอหน่อยเถอะวะ
ต้องโทรถามดิ ยังไงเนี่ย
ขอโทษนะพี่อาจมีคำหยาบคาย เอ้ามันตัดสายดูดิ้งด้วยอะ
โทรใหม่โทรใหม่ ยอมไม่ได้ละจังหวะเนี้ย
พี่
ว้ายมามิ
มันตัดสายหนูอะ
โทรใหม่เลยโทรใหม่ อยู่กับแม่ของคนนี้หรือเปล่า
ว้าย
มันมาอยู่ใกล้ๆสิฮะ
เรียกมามีอันเก่า
มันมีอันเก่าด้วย
แสดงว่ามีมามีใหม่แล้วชัวร์
หัวฟ้า
ตรงนี้
หัวฟ้าหันมานี่หน่อย
มามีใหม่
บัตรประชาชนหน่อย
ขอดูบัตรประชาชนเหรอ บัตรประชาชนหน่อย
ไม่ได้โพสครับ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อย
ยังเด็กอยู่ยังไม่ได้ทำบัตรประชาชนเลย
ใช่ยังไม่ได้ทำ พี่ติมรู้
โอ้โหยังเด็ก โอ้โห
อืม
ตัวจะโตกว่าหนูแล้วบอกยังเด็ก
อ้าวป้า
ทีมเต็มตัวแล้วทำไง
อ่าอ่าปากปาก
เต็มตัวแล้วไปที่โพเลย อันนี้โพเลย
โอเค
ปากปากป้านะ
ว้าเขาไม่รับโทรศัพท์ว้า
โอ้ย เมื่อไอเด็กนี่นี่มันคือใคร
อยู่กับมามีอันใหม่หรือเปล่า
ไอเด็กนี่มันคือใคร
เขาบอกว่าเป็นลูกเจ้าแมวแต่ แม่คนละคนน่ะพี่ก็เลย
ว้าย
รับมา
เอ็ม
เฮ้ยแล้วมันไม่รับโทรศัพท์หนูด้วย
รับโทรศัพท์ว่าได้ตัดสาย
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
พี่เอาพี่เอา
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ไม่เป็นไรครับแม่เก่า
ไอเด็กกระแบะไปกับใครเนี่ย เด็กกระแบะไปกับใครเนี่ย เด็กกระแบะ
แม่ไปมามีไปมามี
ไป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  ไปไป
ใคร
ไป
ไปเจอกันที่นู่นวะ
อะไรวะ
ได้ครับ มา